ที่ผลสำรวจของสหรัฐอเมริกานะคะเขาก็มาสำรวจดูว่าในแต่ละประเทศทั่วโลกมีจำนวนของ rare earth หรือว่าแร่หายากเนี่ยอยู่ที่จำนวนเท่าไหร่ ปรากฏว่าในประเทศไทยเขาจัดอันดับมาแล้วนะคะว่าไทยเราอ่ะมีจำนวนแร่ rare earth อยู่อันดับที่ 6 นะคะ ซึ่งนี่แหละค่ะก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาก็อยากที่จะมาสำรวจแล้วก็ลงนาม
ครับ
MOU ความร่วมมือกันกับไทย แต่อันดับหนึ่งค่ะคือจีนนะคะ ฝั่งของจีนเนี่ยเป็นผู้นำของโลกในอุตสาหกรรมแร่หายาก โดยเฉพาะแร่ชนิดเบาอย่างเช่นนีโอไดเมียม เพรซิโอดิเมียม ถือว่าเป็นวัตถุดิบสำคัญในการผลิตแม่เหล็กถาวรค่ะ อย่างปีที่แล้วจีนมีผลผลิตสูงถึง 270,000 เมตริกตันนะคะ อันดับที่ 2 ก็คือฝั่งของสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยแหละค่ะ แร่หายากเนี่ยมาจากเหมืองเพียงแห่งเดียวก็คือที่ Mountain Pass ในแคลิฟอร์เนีย ดำเนินการโดยบริษัท MP Material ผลิตนีโอไดเมียม แล้วก็เพรซิโอเมียมออกไซด์ อันดับที่ 3 ก็อยู่เพื่อนบ้านเราเนี่ยแหละค่ะ เมียนมา ปีที่แล้วค่ะ เมียนมาผลิตอยู่ที่ 31,000 เมตริกตัน ลดลงจากปีก่อนหน้า 27% แต่ก็ยังสูงกว่าปี 65 มากถึง 158% นี่เป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ พี่ณรงค์คุณผู้ชมคะเพราะว่าเหมืองในเมียนมาส่วนใหญ่ดำเนินการโดยกลุ่มชาติพันธุ์กับกองกำลังติดอาวุธ ขาดมาตรฐานด้านสิ่งแวดล้อมการสกัดแร่ เลยทำให้เกิดผลกระทบอย่างรุนแรงต่อแม่น้ำเราจำได้ไหมคะ น้ำแม่สาย
ครับ
นะคะ นั่นแหละที่เห็นผลกระทบออกมาจากเรื่องของการทำเหมืองแร่นะคะทำให้ระบบนิเวศในพื้นที่ได้รับผลกระทบไปด้วยค่ะ ในขณะที่จีนก็พึ่งพาแร่จากเมียนมานะคะ ซึ่งจีนเนี่ยพึ่งพาแร่นี้หายากมากถึง 70% นะคะ โดยเฉพาะแร่หายากชนิดหนักอย่างเช่นดิสโพเซียมแล้วก็เทอร์เบียม เพราะว่าแร่ทั้งสองอันนี้ไม่มีอยู่ในทั้งสหรัฐ
อือฮึ
แล้วก็ไม่มีอยู่ในทั้งในจีน จึงจำเป็นที่จะต้องพึ่งพาแล้วก็ต้องการจากในฝั่งของเมียนมานะคะ อย่างจำได้ไหมตอนที่ไปสำรวจกันตอนช่วงที่แม่สายน้ำแม่สายของเราเนี่ย
แม่สายแม่กก
แม่สายแม่กกนะคะที่มีการปนเปื้อนของสารเคมี
ครับ
พอไปสำรวจดูประเทศเพื่อนบ้านก็เห็นว่ามีกิจการเหมืองแร่จากชาวจีนจำนวนมากที่อยู่ริมแม่น้ำนะคะ
ครับ
ในขณะที่อันดับ 4 เป็นออสเตรเลียค่ะคุณผู้ชมคะเป็นผู้ผลิตแร่หายากรายใหญ่นอกประเทศจีน ปีที่แล้วเนี่ยผลิตได้ 13,000 เมตริกตันภายในปีนี้ตั้งเป้าจะผลิตอีก 12,000 ตันนะคะ แล้วก็กำลังลงทุนหลายร้อยล้านดอลลาร์เร่งรัดพัฒนาเหมืองแร่แล้วก็โรงถลุงแห่งใหม่ด้วย ส่วนอันดับถัดมาเป็นไนจีเรียค่ะ ในส่วนของไนจีเรียเนี่ยปีที่แล้วนะคะผลิตได้ 13,000 เมตริกตัน แล้วก็ถือว่าเป็นผู้เล่นหน้าใหม่ในตลาดแร่หายากของโลก เพิ่มขึ้นถึง 80% จากปีที่แล้ว ซึ่งรัฐบาลได้มีการลงนามความเข้าใจกับในฝั่งของรัฐบาลฝรั่งเศส เพื่อร่วมกันพัฒนาเหมืองแร่กับอุตสาหกรรมแร่หายากและอันดับต่อไปประเทศของเราเองเนี่ยแหละค่ะก็คือประเทศไทยนะคะ มีรายงานจากของสำนักงานสำรวจธรณีวิทยาสหรัฐเนี่ยเขาบอกว่าปีที่แล้วไทยมีผลผลิตเกือบ 13,000 เมตริกตัน นี่เพิ่มขึ้น 261% จากเมื่อปี 66 นะคะ แล้วก็สูงกว่าระดับในปี 2561 ถึง 13 เท่า แม้ว่าข้อมูลเกี่ยวกับอุตสาหกรรมแร่หายากของไทยนั้นจะยังมีไม่มากนัก แต่ว่าไทยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้นำเข้าแร่หายากรายใหญ่ของจีน โรงงานสำคัญก็คือโรงงานที่ผลิตวัสดุแม่เหล็กหายากค่ะ แม่เหล็กแร่หายากสำหรับอุตสาหกรรมบรรดายานยนต์ไฟฟ้านะคะ อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ส่วนอันดับ 7 เป็นอินเดียค่ะ อันดับ 8 เป็นรัสเซีย อันดับ 9 เป็นมาดากัสการ์ อันดับ 10 ก็เป็นเวียดนามนะคะ นี่ก็คือ 10 อันดับที่ทางสำนักงานสำรวจธรณีวิทยาของสหรัฐได้ดำเนินการเปิดเผยเอาไว้นะคะว่าเป็น 10 ประเทศที่ผลิตแร่หายากมากที่สุดในโลกประจำปี 2567 ค่ะ